เธอแค่ลุกขึ้นมาร้องเพลงในงานแต่งงาน โดยไม่รู้เลยว่าเสียงเพลงนั้นกำลังสะกดหัวใจของซีอีโอผู้ทรงอำนาจ จากหญิงสาวธรรมดากลายเป็นคนที่ทั้งโลกจับตามอง แต่ความรักครั้งนี้จะพาเธอสู่ความสุข หรือพายุครั้งใหญ่ที่พร้อมจะทำลายทุกอย่าง อย่าพลาดเรื่องราวที่ทั้งโรแมนติกทั้งสะเตือนใจ และเต็มไปด้วยความลับที่ไม่มีใครคาดคิด เสียงดนตรีบรรเลงคลอเบาๆภายในห้องจัดเลี้ยงหรูหรา แสงไฟระยิบระยับสะท้อนแก้วไวน์และช่อดอกไม้สีขาว หญิงสาวยืนอยู่ข้างเวที หัวใจเต้นแรงเมื่อถูกเชิญขึ้นมาร้องเพลงแทนเจ้าสาว เธอไม่เคยคิดว่าจะมีใครจับตามอง เพราะเพียงต้องการช่วยให้งานดูสมบูรณ์ เสียงใสของเธอไหลรินออกมา อบอวลไปทั่วห้องราวกับสายลมอ่อนในยามเย็น ผู้คนหยุดพูดคุย ทุกสายตาหันมาจับจ้องที่หญิงสาวเพียงผู้เดียว ในมุมหนึ่งของห้อง ชายหนุ่มในชุดสูทสีเข้มนั่งเงียบ แววตาของเขาคมกริบแต่กลับอ่อนโยนเมื่อมองไปที่เธอ เขาคือซีอีโอผู้เย็นชา ชายที่ใครต่อใครในงานต่างหวั่นเกรง แต่ในวินาทีนั้นเขากลับยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว เสียงร้องยังคงสะกดผู้ฟัง เธอไม่รู้เลยว่าหัวใจของใครบางคนกำลังถูกขโมยไปทีละน้อย เขาจ้องมองริมฝีปากที่เปล่งเสียง จ้องมองดวงตาที่ส่องประกาย และรับรู้ได้ถึงความอบอุ่นที่ไม่เคยสัมผัสจากใครมาก่อน หญิงสาวรู้สึกเพียงว่าบรรยากาศรอบตัวเริ่มแปลกไป แสงไฟเหมือนสว่างกว่าปกติ เสียงปรบมือค่อยๆดังขึ้นราวกับก้องอยู่ในหัวใจเธอ เธอพยายามหายใจลึก แต่หัวใจกลับเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนบางสิ่งกำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอไปตลอดกาล เสียงดนตรีที่เธอขับร้องค่อยๆจบลง ท่ามกลางความเงียบสงัดที่ยาวนานเพียงชั่วลมหายใจ ก่อนเสียงปรบมือดังก้องไปทั่วห้องจัดเลี้ยง ผู้คนต่างยืนขึ้นปรบมือ แววตาเปี่ยมไปด้วยความประทับใจ เจ้าสาวยิ้มทั้งน้ำตา เจ้าบ่าวยกมือขึ้นซับน้ำตาของเธอด้วยความรัก หญิงสาวยืนตัวสั่นเล็กน้อย เธอไม่คุ้นเคยกับแสงไฟและสายตานับร้อยคู่ หัวใจยังเต้นแรงจนแทบหลุดออกมาจากอก เธอยกมือไหว้ขอบคุณ ก่อนจะรีบก้าวลงจากเวทีด้วยความเขินอาย แต่ในขณะที่เธอเดินผ่านโต๊ะหนึ่ง สายตาคมคายก็สบเข้ากับเธอโดยบังเอิญ ชายหนุ่มที่นั่งอยู่ตรงนั้น เพียงแค่จ้องมองก็ทำให้เธอชะงัก ลมหายใจเธอติดขัดโดยไม่รู้สาเหตุ เขามีใบหน้าที่เคร่งขรึม แต่อบอุ่นประหลาดเมื่อสายตาทั้งหมดจดจ้องอยู่ที่เธอ เหมือนโลกทั้งใบถูกหยุดเอาไว้ในวินาทีนั้น หญิงสาวก้มหน้าหนีอย่างรวดเร็ว พยายามเดินต่อราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ภายในใจกลับสั่นสะเทือนอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ซีอีโอหนุ่มยกแก้วไวน์ขึ้นจะโรริมฝีปาก แต่แทบไม่ได้ดื่มสักหยด เพราะสายตายังจับจ้องแผ่นหลังบอบบางที่เดินห่างออกไป สำหรับเขาแล้ว เสียงร้องนั้นยังคงก้องอยู่ในหู และราวกับได้ทิ้งร่องรอยบางอย่างไว้ในใจอย่างลึกซึ้ง เขาไม่เคยเชื่อในความรักแรกพบ แต่ในค่ำคืนนี้ หัวใจเขากำลังบอกเล่าเรื่องราวที่ต่างออกไป หลังพิธีการจบลง แขกผู้มีเกียรติต่างทยอยออกจากห้องจัดเลี้ยง หญิงสาวเดินไปยืนอยู่มุมหนึ่งของสวนด้านนอก เพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์และปล่อยให้ความตึงเครียดค่อยๆคลายลง แสงไฟสีส้มจากหลอดเล็กๆประดับตามต้นไม้ ส่องสะท้อนแก้วตาของเธอจนดูวาววับ ลมกลางคืนพัดเอื่อยๆ พาเอากลิ่นหอมของดอกมะลิลอยมาติดปลายจมูก เธอหลับตาลงชั่วครู่ พยายามเก็บเกี่ยวความสงบในช่วงเวลาสั้นๆ ไม่รู้เลยว่ามีใครบางคนยืนมองจากระยะไกล ซีอีโอหนุ่มยืนอยู่เงียบๆ มือหนึ่งซุกกระเป๋ากางเกง อีกมือกำแก้วไวน์ที่ยังไม่ได้ดื่มจนแน่น สายตาของเขาไม่เคยละจากร่างบอบบางตรงหน้า ทุกการเคลื่อนไหวของเธอ ไม่ว่าจะเป็นการสะบัดผมเบาๆ หรือการยกมือขึ้นกอดอกเพราะอากาศเย็น ล้วนทำให้หัวใจเขาเต้นผิดจังหวะ เขาไม่เข้าใจตัวเอง นี่เขากำลังทำอะไรอยู่ ทำไมถึงหยุดมองเธอไม่ได้เลย หญิงสาวหันกลับมา สายตาเผลอสบเข้ากับเขาอีกครั้ง วินาทีนั้นเธอแทบหยุดหายใจ เขายืนอยู่ภายใต้แสงไฟสีอุ่น ใบหน้าคมสันเด่นชัดราวกับรูปสลัก และแววตาลึกล้ำจนเธอแทบละสายตาไม่ออก คุณมองฉันหรือคะ เสียงเธอสั่นเครือออกมาอย่างไม่ตั้งใจ เขายกยิ้มมุมปาก ก้าวช้าๆเข้ามาใกล้ ทุกย่างก้าวเหมือนกดดันให้หัวใจเธอเต้นแรงยิ่งขึ้น ผมฟังคุณร้องเพลง เสียงทุ้มต่ำของเขาแฝงด้วยความหนักแน่น แล้วผมก็ไม่สามารถหยุดคิดถึงมันได้เลย หญิงสาวเบิกตากว้าง ใบหน้าร้อนเผาขึ้นอย่างรวดเร็ว ไม่รู้ว่าควรตอบอย่างไร เธอพยายามก้าวถอย แต่ขากลับแข็งราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น ความเงียบปกคลุมอยู่ชั่วขณะ มีเพียงเสียงลมพัดใบไม้ไหวเป็นจังหวะ เขายื่นมือออกไป นิ้วเรียวยาวแทบจะสัมผัสปลายนิ้วของเธอ แต่เขากลับหยุดชะงัก เหมือนกำลังต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเอง หญิงสาวยิ่งสับสน เธอเป็นเพียงหญิงธรรมดาที่ถูกเชิญมาช่วยร้องเพลง แต่เหตุใดชายที่สูงส่ง และทรงอำนาจที่สุดในงาน ถึงทำให้เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเหลือเพียงคนสองคน ในห้องจัดเลี้ยงเสียงเรียกชื่อเขาดังขึ้น ผู้ช่วยส่วนตัวเดินเข้ามาตามอย่างเร่งรีบ ทำลายช่วงเวลาที่เหมือนจะหยุดนิ่ง ซีอีโอหนุ่มถอนหายใจแผ่วเบา สายตายังคงตรึงอยู่กับเธอ ก่อนจะหันหลังกลับไปโดยไม่พูดอะไรอีก หญิงสาวยืนตัวแข็ง หัวใจสั่นไหวราวกับเพิ่งผ่านพายุใหญ่ เธอไม่รู้ว่าเหตุการณ์เมื่อครู่คืออะไร และไม่แน่ใจว่าตัวเองควรดีใจหรือหวาดกลัว แต่สิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือ เธอไม่อาจลืมสายตาของเขาได้เลย หลังจากนั้นเพียงไม่นาน ชื่อของซีอีโอผู้นั้นก็ถูกเอ่ยถึงทั่วทั้งงาน แขกผู้มีเกียรติคนแล้วคนเล่าพูดถึงความสำเร็จของเขา ถึงอำนาจที่เขาถือครองและความเด็ดขาดที่ใครก็ไม่กล้าต่อรอง หญิงสาวฟังเงียบๆหัวใจยิ่งสั่น เธอรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่โลกที่ห่างไกลเกินเอื้อม ค่ำคืนนั้นเมื่อเธอกลับถึงบ้าน เธอพยายามบอกตัวเองให้ลืม พยายามคิดว่าเขาเป็นเพียงคนแปลกหน้าที่ผ่านเข้ามาในชีวิต แต่ทุกครั้งที่หลับตา เสียงทุ้มต่ำยังคงดังก้องในหู แววตาคมเข้มยังคงตามหลอกหลอน เธอยกมือแตะหน้าอก หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด ราวกับกำลังตอบคำถามที่เธอไม่อยากยอมรับ ในอีกฟากหนึ่งของเมือง ภายในคฤหาสน์หรูริมแม่น้ำ ซีอีโอหนุ่มยืนอยู่ริมระเบียง มองออกไปยังท้องฟ้ายามค่ำคืนที่ประดับด้วยดวงดาวนับพัน เขาวางแก้วไวน์ลง หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแต่กลับไม่กล้ากดหาใคร ภาพใบหน้าของหญิงสาวผุดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เสียงร้องอันใสกังวานยังคงสะท้อนอยู่ในหัวใจ เขาขมวดคิ้ว ไม่ชอบความรู้สึกที่ควบคุมไม่ได้ แต่ยิ่งพยายามตัดขาด หัวใจก็ยิ่งดึงเขากลับไปหาเธอ หญิงสาวไม่รู้เลยว่า ตั้งแต่คืนนั้นชีวิตของเธอกำลังจะเปลี่ยนไป และทุกย่างก้าวที่เธอเดินกำลังพาเธอเข้าใกล้โลกที่เต็มไปด้วยอำนาจความลับและความรักที่คาดไม่ถึง เช้าวันถัดมา แสงแดดอ่อนๆสาดลอดผ่านม่านผืนบาง ส่องลงบนโต๊ะไม้ที่วางสมุดเพลงเก่าไว้ หญิงสาวนั่งก้มหน้า สายตาจ้องไปยังหน้ากระดาษที่เต็มไปด้วยตัวโน้ต แต่ใจกลับล่องลอยไปไกล เสียงเขายังวงเวียนอยู่ในความคิด คำพูดเพียงประโยคเดียวเมื่อคืน ผมฟังคุณร้องเพลงแล้วผมไม่สามารถหยุดคิดถึงมันได้เลย ทำให้เธอใจเต้นแรงทุกครั้งที่นึกถึง เธอส่ายหน้าแรงๆ พยายามปัดความคิดเหล่านั้นทิ้ง บอกตัวเองว่าไม่ควรจมอยู่กับภาพลวงตา เขาเป็นคนที่สูงเกินเอื้อม และเธอก็เป็นเพียงหญิงธรรมดาเท่านั้น แต่โชคชะตากลับไม่ปล่อยให้เธอลืมง่ายๆ ตอนบ่ายวันเดียวกัน โทรศัพท์ของเธอสั่นเบาๆ เป็นข้อความจากเจ้าสาวเมื่อคืน ขอบคุณที่ช่วยร้องเพลงนะ ตามด้วยข้อความอีกบรรทัด มีคนในงานสนใจอยากรู้จักเธอ หญิงสาวอ่านแล้วหัวใจเต้นแรง มือที่ถือโทรศัพท์สั่นเล็กน้อย ในหัวเธอมีเพียงภาพชายคนนั้น เธอรีบพิมพ์ตอบกลับ พยายามทำเป็นไม่สนใจ คงเป็นแค่แขกทั่วไปข้าไม่สำคัญหรอก แต่ปลายนิ้วกลับหยุดค้างอยู่บนแป้นพิมพ์ ความจริงในใจตะโกนว่า เธอเองก็อยากรู้ว่าเขาสนใจหรือไม่ ขณะเดียวกันในอีกมุมหนึ่งของเมือง บนชั้นสูงสุดของตึกระฟ้า ซีอีโอหนุ่มนั่งอยู่ในห้องทำงานกว้างใหญ่ กองเอกสารวางเต็มโต๊ะ หน้าจอคอมพิวเตอร์แสดงตัวเลขการลงทุนมหาศาล แต่สายตาของเขากลับเหม่อออกไปนอกหน้าต่าง ผู้ช่วยส่วนตัวรายงานงานสำคัญ แต่เขาแทบไม่ได้ยิน ในหัวมีเพียงเสียงร้องของหญิงสาวเมื่อคืน เขาขยับปลายนิ้วบนโต๊ะเบาๆ เหมือนกำลังเคาะตามจังหวะเพลงที่ยังไม่จางหาย เขาไม่เข้าใจตนเอง นี่เขากำลังปล่อยให้ผู้หญิงคนหนึ่งที่แทบไม่รู้จักชื่อเข้ามาเขย่าหัวใจได้จริงหรือเย็นวันนั้นหญิงสาวแวะร้านกาแฟเล็กๆใกล้บ้านเธอต้องการหามุมสงบเพื่อตั้งสติเสียงกระดิ่งดังกรุ้งกริ้งเมื่อเธอเปิดประตูเข้าไปกลิ่นกาแฟหอมกรุ่นลอยอบอวลไปทั่วร้านเธอสั่งลาเต้หนึ่งแก้วก่อนจะเลือกนั่งที่มุมริมหน้าต่างเธอหยิบสมุดเพลงออกมาพยายามเขียนโน้ตใหม่เพื่อเบี่ยงเบนความคิดแต่แล้วเงาของใครบางคนก็ตกทอดลงบนโต๊ะเธอเงยหน้าขึ้นหัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะเขายืนอยู่ตรงหน้าชายหนุ่มในชุดสูทเรียบหรูกับรัศมีที่ทำให้ทุกสายตาในร้านหันมามองแต่เขากลับจ้องเพียงแค่เธอหญิงสาวตกใจจนพูดไม่ออกปากขยับแต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาเขายิ้มบางๆสายตาอ่อนลงกว่าที่เธอเห็นเมื่อคืนบังเอิญจริงๆที่ได้เจอคุณอีกเธอกระพริบตาถี่พยายามเรียบเรียงคำพูดคุณมาได้ยังไงคะผมต่างหากที่ควรถามเขาตอบเสียงทุ้มผมตามหาคุณตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเธอชะงักมือที่ถือปากกาหล่นลงกับโต๊ะโดยไม่รู้ตัวเขาพูดออกมาอย่างตรงไปตรงมาไม่มีความลังเลไม่มีการปิดบังราวกับสิ่งที่เขาต้องการชัดเจนเกินกว่าจะเก็บไว้ผมอยากรู้จักคุณให้มากกว่านี้เขาพูดช้าๆทุกคำหนักแน่นจนหัวใจเธอสั่นสะท้านหญิงสาวหน้าแดงจัดเธอก้มหน้าหลบสายตาคมคายฉันเป็นแค่คนธรรมดาไม่ได้พิเศษอะไรเลยแต่สำหรับผมคุณพิเศษที่สุดแล้วบรรยากาศรอบร้านเหมือนถูกกลืนหายไปเหลือเพียงเสียงหัวใจของทั้งสองที่เต้นแรงกาแฟที่สั่งไว้ถูกลืมสนิทเวลาผ่านไปโดยไม่รู้ตัวเธอไม่เคยคิดว่าผู้ชายที่สูงส่งขนาดนี้จะยืนอยู่ตรงหน้าเธอและเอ่ยคำพูดที่ตรงไปตรงมาเช่นนั้นความสับสนตีวนในใจเธอทั้งดีใจทั้งหวาดกลัวทั้งอยากใกล้และอยากหนีห่างหลังจากนั้นไม่กี่วันเขาเริ่มส่งข้อความมาหาเธอถามไถ่เรื่องทั่วไปเล่าเรื่องงานบ้างเรื่องชีวิตประจำวันบ้างทุกข้อความเรียบง่ายแต่กลับทำให้หัวใจเธอสั่นทุกครั้งที่เห็นชื่อเขาปรากฏบนหน้าจอเธอบอกตัวเองให้ระวังบอกตัวเองว่านี่อาจเป็นเพียงความสนใจชั่ววูบของชายผู้มีอำนาจแต่ลึกๆในใจเธอรู้แล้วว่าเธอกำลังตกอยู่ในวังวนเดียวกับเขาคืนหนึ่งเขาส่งข้อความเพียงสั้นๆพรุ่งนี้คุณมีเวลาหรือเปล่าผมอยากเจอหญิงสาวถือโทรศัพท์นิ่งหัวใจเต้นรัวมือเย็นเฉียบจนต้องกอดตัวเองเธอพิมพ์ตอบกลับแม้จะลังเลแต่ปลายนิ้วกลับพาเธอเขียนออกมาโดยไม่รู้ตัวค่ะวันรุ่งขึ้นรถหรูสีดำมาจอดรอหน้าอพาร์ตเมนต์เก่าๆของเธอชายหนุ่มก้าวลงจากรถเปิดประตูให้เธอด้วยตัวเองทุกสายตาของผู้คนแถวนั้นจับจ้องเธอรู้สึกเหมือนถูกดึงออกจากโลกธรรมดาที่เคยอยู่และถูกโยนเข้าไปในโลกที่เต็มไปด้วยแสงไฟและความหรูหรา เขาพาเธอไปที่ร้านอาหารระดับห้าดาว โต๊ะที่จัดไว้ริมกระจกมองเห็นวิวเมืองยามค่ำคืน เธอนั่งตรงข้ามเขา พยายามสงบสติอารมณ์ แต่ทุกการเคลื่อนไหวของเขา ไม่ว่าจะเป็นการยกแก้วหรือการสบตา ล้วนทำให้เธอหวั่นไหว คุณรู้ไหม เขาพูดเสียงเบาแต่ชัดเจน ผมไม่เคยพาใครมาที่นี่เลย หญิงสาวเงยหน้าขึ้น สบตาเข้ากับเขา หัวใจเต้นแรงเกินควบคุม เธอไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้จะพาไปที่ใด เธอไม่รู้ว่าระหว่างเธอกับเขาจะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ หรือจะเป็นบางสิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตไปตลอดกาล แต่ในค่ำคืนนี้ เมื่อแสงไฟเมืองสะท้อนดวงตาของเขา เธอรู้เพียงอย่างเดียวว่า หนทางที่จะเดินต่อไปจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกแล้ว ค่ำคืนนั้นหลังจากมื้ออาหารอันแสนประณีต บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงไวโอลินที่ล่องลอยเบาๆ แสงไฟจากตัวเมืองส่องประกายระยิบระยับ เหมือนท้องฟ้าดาวตกที่ทอดตัวอยู่เบื้องล่าง หญิงสาวนั่งเงียบ มือทั้งสองกุมกันไว้บนตัก หัวใจยังเต้นไม่เป็นจังหวะ เธอพยายามสงบสติ แต่สายตาของเขาที่ไม่ละไปจากเธอเลย กลับทำให้ลมหายใจติดขัด คุณดูประหม่า เสียงเขานุ่มลึกแต่แฝงด้วยความแน่วแน่ เธอเงยหน้าขึ้น สบเข้ากับแววตาคมเข้ม สายตานั้นไม่ใช่เพียงการมอง แต่เหมือนกำลังมองทะลุเข้าไปถึงความรู้สึกในใจ ค่ะ เธอตอบเสียงเบา ฉันไม่เคยนั่งที่แบบนี้มาก่อน เขายกยิ้มบาง แล้วคุณรู้สึกอย่างไร เธอกัดริมฝีปาก ไม่รู้จะตอบอย่างไร เพราะสิ่งที่รู้สึกตอนนี้ไม่ใช่เพียงความหรูหรา แต่คือการที่เธอนั่งตรงข้ามชายคนหนึ่ง ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตเธอได้ทั้งชีวิต หลังมื้ออาหาร เขาไม่ปล่อยให้บรรยากาศจบลงง่ายๆ เขาพาเธอออกไปยังระเบียงกว้าง สายลมยามค่ำคืนพัดโชย แสงจันทร์สาดกระทบผิวน้ำในแม่น้ำที่ทอดยาว สร้างภาพงดงามดุจงานศิลป์ เธอยืนพิงราวระเบียง กอดตัวเองเบาๆเพราะลมหนาว ทันใดนั้นเสื้อสูทของเขาก็คลุมลงบนไหล่เธอ หญิงสาวสะดุ้งเล็กน้อย แต่ความอบอุ่นจากผืนผ้า กลับทำให้หัวใจเธออบอุ่นยิ่งกว่า คุณไม่ควรปล่อยให้ตัวเองหนาว เขาพูดช้าๆ เสียงเต็มไปด้วยความห่วงใยที่ไม่อาจปิดบัง เธอเงียบ แต่ในใจสั่นไหวจนแทบยืนไม่อยู่ วินาทีนั้นความเงียบปกคลุม มีเพียงเสียงลมและเสียงหัวใจที่ดังประสานกัน เขาเอื้อมมือแตะเส้นผมที่ปลิวไปตามแรงลม เกลี่ยออกจากใบหน้าของเธออย่างแผ่วเบา ปลายนิ้วเขาแทบไม่แตะผิว แต่กลับทำให้ร่างกายเธอสั่นสะท้าน หญิงสาวไม่กล้าหันไปสบตา แต่เขากลับก้าวเข้ามาใกล้อีกเพียงก้าวเดียว ระยะห่างระหว่างกันเหลือเพียงลมหายใจ ความรู้สึกบางอย่างแผ่ซ่านออกมา ทั้งหวานทั้งกดดัน ทั้งอบอุ่นและทั้งน่าหวาดหวั่น แต่ก่อนที่หัวใจจะพาไปไกลกว่านั้น เสียงโทรศัพท์จากในห้องดังขึ้น ทำลายบรรยากาศที่เหมือนจะหยุดนิ่ง เขาขมวดคิ้ว สีหน้ากลับมาเย็นชาในพริบตา เหมือนชายหนุ่มเมื่อครู่กับคนตรงหน้านี้เป็นคนละคน ขอโทษเขาพูดสั้นๆ ก่อนจะหันหลังเดินกลับเข้าไป หญิงสาวยืนมองตาม หัวใจที่เพิ่งเต้นแรงกลับรู้สึกว่างเปล่า เธอไม่รู้ว่าเขาคือใครกันแน่ ชายอบอุ่นที่คอยปกป้องเธอ หรือซีอีโอผู้ทรงอำนาจที่ใครต่อใครต่างหวาดกลัว วันถัดมา ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปทีละน้อย มีรถหรูมารับไปทำงานอาสา ร้านกาแฟเล็กๆที่เธอชอบ มีดอกไม้สดจัดวางรออยู่ทุกเช้า และทุกครั้งที่มองไปรอบตัว เธอมักเห็นเงาของบอดี้การ์ดที่ยืนห่างๆ เธอรู้ดีว่านี่คือฝีมือของเขา หัวใจเธอสั่นทุกครั้งที่คิดถึง แต่ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกกลัว โลกของเขาใหญ่เกินไป และทุกก้าวที่เขาพาเธอเข้าไป ก็เหมือนกับกำลังพาเธอห่างจากโลกเดิมที่คุ้นเคย คืนหนึ่ง เขาโทรหาด้วยน้ำเสียงจริงจัง พรุ่งนี้คุณมาที่ตึกบริษัทผมได้ไหม เธอนิ่งไป ใจสั่นแรง แต่สุดท้ายก็พยักหน้าทั้งที่เขาไม่เห็น ค่ะ วันรุ่งขึ้น หญิงสาวก้าวเข้าสู่ตึกสูงตระหง่าน กระจกใสสะท้อนเงาตัวเองที่เต็มไปด้วยความประหม่า เจ้าหน้าที่ต้อนรับก้มศีรษะให้เธอ ราวกับรู้ล่วงหน้าว่าเธอคือแขกสำคัญ เธอถูกพาขึ้นลิฟต์ไปยังชั้นบนสุด หัวใจเต้นแรงจนแทบล้นอก เมื่อประตูลิฟต์เปิดออก เขายืนรออยู่แล้ว สายตาคมเข้มจับจ้องเธอเพียงคนเดียว ห้องทำงานกว้างใหญ่ เต็มไปด้วยความหรูหราและอำนาจ แต่เมื่อเธอก้าวเข้าไป กลับรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบมีเพียงเธอกับเขา เขาเดินเข้ามาใกล้ ไม่พูดอะไรในตอนแรก เพียงแต่ยื่นซองเอกสารสีขาวให้เธอ นี่คือสัญญาเขากล่าว สัญญาที่จะทำให้คุณได้ร้องเพลงในเวทีใหญ่ที่สุด หญิงสาวเบิกตากว้าง มือสั่นเมื่อรับมา หัวใจสับสนจนแทบระเบิด เขาก้าวเข้ามาใกล้อีก สายตาคมเข้มทิ่มแทง แต่เสียงกลับนุ่มลึก และนี่คือสัญญาที่จะทำให้ผมไม่ปล่อยให้คุณหายไปจากชีวิตผม เธอยืนนิ่ง โลกทั้งใบเงียบสนิท ทุกอย่างเหมือนถูกบีบอัดจนเหลือเพียงหัวใจที่เต้นแรงไม่หยุด เธอรู้ดีว่าหลังจากวันนี้ ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่สิ่งที่เธอไม่รู้คือ สัญญานี้ไม่ได้ผูกมัดเพียงเส้นทางอาชีพ มันกำลังผูกมัดหัวใจของเธอ เข้ากับชายหนุ่มผู้ทรงอำนาจ ในเส้นทางที่เธอไม่อาจหันหลังกลับได้อีกแล้ว หญิงสาวยืนนิ่ง สายตาจ้องซองสัญญาในมือ หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา เธอไม่เข้าใจ ทำไมคนอย่างเขาถึงต้องการเธอ ทั้งที่รอบตัวเขามีคนมากมาย มีนักร้องระดับมืออาชีพ มีผู้หญิงสวยสง่าที่คู่ควร แต่เขากลับเลือกเธอ หญิงสาวธรรมดาที่แทบไม่มีอะไรโดดเด่น คุณหมายความว่ายังไงคะ เสียงเธอสั่น เหมือนถามเพื่อยืนยันว่าไม่ได้หูฝาด เขาไม่ตอบในทันที สายตาคมเข้มจับจ้องเธอแน่วแน่ ก่อนจะเอ่ยช้าๆ ผมอยากให้คุณร้องเพลงต่อหน้าโลก และผมอยากให้คุณอยู่ในชีวิตผม เธอหายใจติดขัด คำพูดนั้นก้องสะท้อนในหัว อบอุ่นปนกับแรงกดดันจนยากจะทน แต่ฉัน เธอกัดริมฝีปากแน่น ฉันไม่ใช่คนที่เหมาะสมสำหรับคุณ เขาก้าวเข้ามาใกล้ ระยะห่างเหลือเพียงลมหายใจ ใครเป็นคนตัดสินว่าคุณเหมาะสมหรือไม่ เธอเงียบ ไม่กล้าสบตา แต่หัวใจกลับโอนเอ็นจนแทบสุด เวลาผ่านไปหลายวัน หญิงสาวแทบไม่ได้พักใจ ทุกเช้าเธอตื่นขึ้นพร้อมกับความลังเล ทุกคืนเธอนอนลงพร้อมกับภาพใบหน้าของเขา ในที่สุดเธอก็ตัดสินใจเซ็นสัญญา วันประกาศข่าว บริษัทของเขาจัดงานแถลงใหญ่ นักข่าวและช่างภาพนับสิบเข้ามารวมตัว ทุกสายตาและทุกเลนส์กล้องหันมาที่เธอ หญิงสาวยืนบนเวที มือกำไมค์สั่น หัวใจเต้นแรงเหมือนวันแรกที่ร้องเพลงในงานแต่ง แต่ครั้งนี้ ข้างกายเธอคือเขา ชายผู้ทรงอำนาจที่ยืนอยู่ราวกับกำลังปกป้องเธอ เขาจับมือเธอไว้แน่น ยกขึ้นประกาศต่อหน้าทุกคน นี่คือศิลปินคนใหม่ของบริษัทเรา เสียงแฟลชกล้องดังรัว เสียงฮือฮาเต็มไปทั่วห้อง แต่สิ่งที่เธอได้ยินชัดที่สุด คือเสียงหัวใจตัวเองที่ดังไม่หยุด หลังเวที หญิงสาวหอบหายใจ พยายามสงบสติ แต่เขาก้าวเข้ามาใกล้ จับไหล่เธอไว้แน่น คุณทำได้ดีมาก เสียงเขาแผ่วแต่หนักแน่น เธอเงยหน้าขึ้น สบกับดวงตาที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ความอ่อนโยนที่ซ่อนอยู่ในความเข้มแข็งนั้น ทำให้เธอเกือบลืมไปว่าเขาเป็นใคร แต่ไม่นานความจริงก็เริ่มไล่ตาม ข่าวลือแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ว่า ซีอีโอผู้ทรงอำนาจกำลังให้ความสนใจพิเศษกับหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่ง บทความในโลกออนไลน์เขียนกันไปต่างๆ นานา บางคนชื่นชม แต่บางคนเหยียดหยาม กล่าวหาว่าเธอคงใช้วิธีการพิเศษเพื่อก้าวขึ้นมา หญิงสาวอ่านแล้วใจแทบสลาย ทุกคำพูดเหมือนมีดคมกรีดลึกเข้าไป คืนนั้นเธอร้องไห้คนเดียวในห้องเล็กๆ ไฟจากจอโทรศัพท์ยังสว่างวาบ แต่เธอไม่กล้าเปิดอ่านคอมเมนต์ต่อ ทันใดนั้นเสียงข้อความดังขึ้น ชื่อของเขาปรากฏบนหน้าจอ อย่าอ่านอะไรที่ทำให้คุณเจ็บ ให้เชื่อใจผมแค่นั้นพอ น้ำตาเธอไหลไม่หยุด มือกำโทรศัพท์แน่น ความรู้สึกทั้งหวานทั้งเจ็บทั้งอบอุ่น ถาโถมจนแทบหายใจไม่ออก วันต่อมา เขามารับเธอด้วยตัวเอง รถหรูเคลื่อนเข้าสู่ทางเข้าที่เต็มไปด้วยนักข่าว แฟลชจากกล้องสาดส่อง เสียงตะโกนถามดังสนั่น คุณมีความสัมพันธ์อะไรกันแน่ จริงหรือไม่ที่เธอเป็นคนพิเศษของคุณ หญิงสาวหน้าซีด ร่างกายสั่นไหวด้วยความกลัว แต่เขากลับก้าวลงจากรถ จับมือเธอไว้แน่น ดึงเธอออกมาท่ามกลางฝูงชน แววตาเขามั่นคง น้ำเสียงเยือกเย็นแต่ชัดเจน เธอคือคนสำคัญสำหรับผม เสียงฮือฮาดังสนั่น กล้องถ่ายภาพรัวไม่หยุด หญิงสาวแทบหยุดหายใจ เธอไม่เคยคิดว่าเขาจะพูดออกมาตรงๆ ต่อหน้าทุกคนต่อหน้าโลก หัวใจเธอทั้งสั่นทั้งหวั่นไหว ทั้งอบอุ่นและทั้งกลัว เพราะตั้งแต่วินาทีนั้น ทุกสายตาบนโลกจะไม่ปล่อยเธอเป็นคนธรรมดาอีกต่อไป คืนนั้นในเพนท์เฮาส์ของเขา หญิงสาวนั่งเงียบอยู่ตรงระเบียง มองแสงไฟเมืองที่ระยิบระยับ เขาเดินเข้ามาช้าๆ วางแก้วน้ำอุ่นลงข้างเธอ นั่งลงเคียงข้าง ไม่พูดอะไรในตอนแรก เธอหันไปสบตา แล้วเสียงสั่นเครือก็เล็ดลอดออกมา ทำไมต้องทำแบบนั้นคะ คุณรู้หรือเปล่าว่าทุกคนกำลังพูดถึงฉัน เขายกมือแตะมือเธอ บีบเบาๆเพื่อปลอบ เพราะผมไม่อยากให้คุณต้องเผชิญกับมันคนเดียว ถ้าต้องมีใครถูกโจมตี ก็ควรเป็นผมไม่ใช่คุณ หญิงสาวน้ำตาคลอ เธอรู้สึกถึงความหนักแน่นในคำพูดนั้น แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็รู้ว่าตั้งแต่วินาทีที่เขาเปิดเผย เส้นทางของเธอจะไม่มีวันหันกลับได้อีก และที่น่ากลัวยิ่งกว่าคำพูดจากคนทั้งโลก คือหัวใจของเธอ ที่กำลังยอมแพ้ต่อผู้ชายคนนี้ทีละน้อยโดยไม่อาจหยุดได้เลย เวลาผ่านไปหลายเดือน หญิงสาวไม่ใช่เพียงนักร้องสมัคร เล่นในงานแต่งงานอีกต่อไป แต่เธอกลายเป็นศิลปินที่ผู้คนจดจำ ด้วยเสียงที่อบอุ่นและหัวใจที่จริงใจ ทว่าบนเส้นทางนี้เธอต้องเผชิญกับบททดสอบมากมาย ทั้งคำดูถูกคำวิจารณ์และสายตาที่ไม่ยอมรับ แต่ทุกครั้งที่เกือบล้มลง มือของเขาก็จะยื่นมาคอยประคอง ค่ำคืนหนึ่ง เธอขึ้นเวทีคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรก เสียงดนตรีก้องกังวาน ผู้คนนับพันโบกไฟและร้องตาม หญิงสาวยืนนิ่ง น้ำตาคลอเมื่อหวนคิดถึงวันแรกที่เธอร้องเพลงโดยไม่ตั้งใจในงานแต่งงานเล็กๆ วันนั้นเธอเป็นเพียงคนธรรมดา แต่วันนี้เธอกำลังยืนอยู่ในที่ที่ไม่เคยฝันว่าจะได้ยืน และในแถวหน้าสุด สายตาคมคู่นั้นยังคงจ้องมาที่เธอ เหมือนวันแรกไม่เคยเปลี่ยน หลังเวที เมื่อเสียงปรบมือสุดท้ายดับลง เขาก้าวเข้ามา กอดเธอไว้แน่นโดยไม่สนสายตาของใคร คุณทำได้แล้ว เสียงเขาสั่นเล็กน้อย และคุณก็ทำให้ผมเชื่อว่าความรักสามารถเปลี่ยนทุกสิ่งได้จริงๆ หญิงสาวซบลงบนไหล่กว้าง น้ำตาไหลออกมาอย่างไม่อาย ถ้าไม่มีคุณ ฉันคงไม่มีวันมายืนตรงนี้ เขาหัวเราะเบาๆ กระซิบข้างหูเธอ ไม่ใช่เพราะผม แต่เพราะคุณเชื่อในเสียงเพลงของตัวเอง หลายปีต่อมา ในงานแต่งงานที่จัดขึ้นกลางสวนดอกไม้สีขาว เสียงเพลงอันอ่อนหวานดังก้อง หญิงสาวในชุดเจ้าสาวกำลังร้องเพลงด้วยรอยยิ้ม แขกทุกคนต่างซึ้งใจ และในแถวหน้าสุด ซีอีโอหนุ่มที่ครั้งหนึ่งเคยนั่งฟังเธอร้องเพลงอย่างไม่ตั้งใจ วันนี้ยืนเคียงข้างในฐานะสามี หัวใจเขายังสั่นไหวเหมือนวันแรกที่พบ เสียงเพลงจบลง เธอก้าวลงจากเวที เขายื่นมือมารับ สายตาทั้งสองสบกันแน่วแน่ เธอยิ้มทั้งน้ำตา กระซิบแผ่วเบา นี่คือเสียงเพลงที่เปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาล และในค่ำคืนนั้น ท่ามกลางแสงไฟดอกไม้และคำอวยพร ความรักของพวกเขาก็ได้บรรเลงบทสุดท้าย กลายเป็นตำนานที่ไม่มีวันเลือนหาย